วันนี้มาถ่ายปฏิทินนะครับคือปฏิทินอันนี้ทุกคนเนี่ยมาร่วมใจกันเพื่อเหมือนเราจะทำปฏิทินขายเพราะว่าเราจะเอาเงินจากการหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเพื่อเข้าการกุศลนะครับ
นี่จะประกาศเข้า5แล้ว อุ้ยไม่เอาแม่คนสุดท้ายนะอีพลอยอ่ะ
วันนี้ไม่มีคนขับรถไม่ได้สายนะแต่รีบมากแล้วเรา11 โมงเราไม่ได้สายนะนอนดู Miss Universe อยู่ที่บ้านกรีดคอแทบแตก
สามารถกระดกได้อีกไหมสามารถกระดกได้ไหม
ยกตูดด้วยมองตรงด้วย
ขาด้วย ดีส้มตำใส่พริก3 เม็ดก่อน
หิวคือเวลาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
เออ
ผู้ชายต้องหลงผู้ชายต้องเคลิ้มเคลิ้มอะไรล่ะ
เอานุ่ม ไม่งงจะงงมาก พองงปุ๊บ งงเลย
ไม่พอผมสั้นแล้วเป่าอันเนี้ยเราเชยเป็นแพทริเซียมาก
ไม่แก่ต้องยอมรับว่าแก่
นี่ผมหนูแก่ปะหน้าเราเด็กขนาดนี้นี่ไงเห็นไหมถูกต้องเปลี่ยนผู้จัดการดีกว่า
เดี๋ยวจะยกขาเวอร์
สายยก ไม่ใช่สายย่อดูหญิงจริงใช่ป่ะโพสแบบเนี้ย
หนึ่ง 2 3 ดี ปัวมากปัวมากปัวมาก สวยมากสวยมากสวยมากขนลุกแล้วหนึ่งสองสาม ปิดมือนะ มองขึ้นฟ้านิดนึง สวัสดีค่ะ ไอ้คนอัพมา ดีค่ะค่ะลูก สวยมากเลยค่ะเมื่อเช้าเด็กๆเก่งมากแล้วทุกคนแบบว่าตื่นเช้าทุกคนก็ยังมีแรงทำงานอยู่สวยแน่นอนค่ะ
วันนี้วันเกิดเขานะ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
เลย
Happy birthday to you
Happy birthday to
จะมีข่าวดีเร็วๆนี้แล้วนะ
โอ้กางเกงดีไหมคะกางเกงดีค่ะเขาไม่ได้เซ็ตกันเลยเนอะไม่ได้เซ็ตไม่ได้ ดาวระยิบระยับ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
หมดประโยชน์แล้วค่ะ
หมดประโยชน์แล้วค่ะ
นี่คุณแม่
ไม่ได้ฉันว่าคุณแม่นึกกำลังอวยพรให้ฉันท้องอยู่
แม่ แม่จะโวยแม่จะโวย
รออีกชุดหนึ่งค่ะ หายกว่า ลูกกวางมาสวยสวย
แม่เจอกัน
หนาวเอาตัวมาอิงกับกระจกให้มันมีความร้อนไปแล้วห่อเล็บไปแล้ว บอกให้มันช่วยทำงานหน่อยมันก็ทำแล้ว
เฮ้ยที่ไหนก็ถ่ายแล้ว
อยู่นี่
ไปนั่งสักเพราะแสงทำไมลูก
หนาวมากไม่ไหว
ตัวเป็นชะนีอ่อนแอน่าเบื่อ
ถ้าจะเมาแม่คริสเหรอคะแม่เป็นคนจริงใจจริงจังแม่ก็ขี้เหงาอ่ะจะชอบแบบเข้ามาไลน์หาลูกๆในกลุ่มไลน์อะไรนิสัยไม่เป็นไปตามอายุเลย
ไม่ได้คือไม่ได้
คุณแม่เขาขี้เหงา แบบ friendly เป็นกันเองมาก แม่มาแล้วมาแล้วแค่นั้นแหละจบ
ไหนยิ้มร่าเริงสิคะนางงามค่ะนางงาม ร่าเริงกันจริงค่ะ เพิ่มค่ะเพิ่มอีกค่ะ